สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QQ Story นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมากินทอดมันกุ้ง นี่น่ากินมาเชียว ซื้อมาตั้งแต่วันอังคาร <laughs> วันอังคารนะครับ แล้วตอนนี้วันพฤหัสตอนเช้านะ ซื้อตั้งแต่อังคารตอนเย็น คือผ่านมา2เย็นนะ เย็นวันอังคาร เย็นวันพุธ <laughs> โอเค เรากินกันดีกว่า ไอ้ทอดมันกุ้งนี่เขาก็ต้องกินกับน้ำจิ้มบ๊วยเนาะ นี่ มุมกล้องใหม่ มาชิ้นแรก นี่ผมอุ่นมาแล้วนะ นี่ อุ่นมาแล้ว เนียนๆ เราก็อุ่นมีคุณภาพเหมือนกันนะ กรอบอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่กรอบนะ กรอบอยู่นะ ข้าวเช้า ข้าวเช้าสุด Enjoy เดี๋ยว ผมมีวิธีทำให้มันกรอบกว่าเดิมนะ รอแป๊บ อ่ะ มาละ ดูนะ ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไม่โฟกัส ถามว่าช่องเราทำไม ไม่เหมือนช่องกินช่องอื่นที่แบบว่าเขาซื้อมาถ่ายกันแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเต็มๆนี้นะครับ ช่องเราจนครับ ครับ แค่นี้เลย อันนี้ซื้อมา 50 บาทแล้ว โอ้ กินแค่นี้ก็อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เราไม่ต้องซื้อเยอะหรอก มา ต่อไป รสชาติมันดีมากเลย คือถ้าไม่กินกับน้ำจิ้มบ๊วยนี่ผมว่ากินกับมายองเนสก็อร่อยนะผมเคยกินละ ทอดมันกุ้งกับมายองเนสเงี้ยลองมาก อร่อยนะ รสชาติดีเลยนะ หมดละ วนน้ำจิ้ม มา ชิ้นสุดท้าย ผมหล่อขอบคุณครับ คำเดียวเลยไหมเอา มันกูจริงๆคำ นะครับนี่คือยายเสียงยายผมนะที่เปิดประตูออกมาเพื่อ คนอื่นเขาตื่นนะครับคือ 7 โมงคนอื่นเขาก็ตื่นแล้วแต่ผมก็ ตื่นมาก่อนแล้วมาถ่ายคลิปมาอุ่นนี่ทุกคนดูนะครับ อุ้ยทำไมมันเดจาวูมันจังวะ มันเคยพูดไปแล้วมันเคยมานั่งถ่ายตรงนี้ด้วย เอาละ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ อิ่มแล้วดิ ข้าวเช้าแสนอร่อยแล้วก็ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ YouTube นี่คือถ่ายเพราะว่าอยากถ่ายนะครับ <laughs> บายบายนะครับทุกคน ชอบผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ช่องที่ มีคนหล่อขนาดนี้ เป็นคนทำให้ทุกคนดูนะ สดิ้งสดิ้งเกิน